กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับน้องเอ๋คนบ้าหวยรวยแน่นอน สวัสดีนะคะเช้าวันศุกร์ด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ วันนี้ก็วันศุกร์แล้วหลายๆท่านคงแบบเป็นวันหยุดแล้วใกล้วันหยุดแล้วเสาร์อาทิตย์อิจฉานะบางท่านที่ทำงานแบบจันทร์ถึงศุกร์เนาะหยุดเสาร์อาทิตย์นะ มีเวลาพักผ่อนกับครอบครัวด้วย วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าแนวทางของเราไม่ว่าจะเป็นลาวสตาร์ลาวจำปาสักแล้วก็ลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วนะคะ เรามาเข้าคำคมสักนิดนึงเขาบอกการทำงานก็เหมือน ขึ้นบันไดอะค่ะ เดินขึ้นบันไดไต่ขึ้นบันไดนะแต่ถ้าประจบเจ้านายเมื่อไหร่นะก็เหมือนได้ขึ้น บันไดเลื่อนเมื่อนั้นนะ <laughs> ก็ขำๆอ่ะท่านผู้ชมเช้านี้อย่าอะไรมากมาย บางวันก็เหนื่อยเมื่อยล้านะคะบางวันก็ท้อแทบเดินไม่ไหว บางครั้งก็บ่น แต่ก็ไม่เกิดอะไรนะคะแต่ขยันทำงานต่อไปยังไงก็ต้องได้เงิน สู้ๆกันค่ะความขยันไม่ทำให้ใครอดตายนะคะท่านผู้ชมนะอย่าเลือกงานอย่าหมิ่นงานน้อยนะไม่นอนคอยวาสนาจบสูงๆมานะการเงินการงานก็กว่าจะหาได้นะทำไปก่อนอย่าเพิ่งเลิกงาน เหมือนหนูกับน้องบูมเหมือนกันนะทำงานไปเรื่อยๆนะเนาะทำงานทุกวันเลยนะคะมันมี วันไหนแบบหาบ้านเยอะๆนะก็กลับมาเร็ว วันไหนหาบ้านโหบางท่านรู้ไหมท่านผู้ชมขับรถ 3-4 กิโลเอ้ย 300-400 กิโลนะขับเหมือนแบบโหไปจังหวัดอื่นเลยเราแค่วิ่งแค่ระยอง วนไปวนมาวนมาวนไปอย่างเงี้ย หางานนะใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะท่านผู้ชมนะการหาบ้าน นะเราเริ่มต้นที่การคำนวณแรกเลยนะสำหรับแนวทางของลาวมาแล้วเมื่องวดที่แล้วที่ผ่านมาเนาะยินดีด้วยเนาะเน้นๆกันไปเลย10เล่นเลขน้องเอ๋เล่นยังไงให้ได้ถอนคะเล่นวิ่งไว้ก่อนนะสายวิ่งสายรูทสายเจาะและสายลากนะชอบแบบไหนตามแบบนั้นนะคะวันนี้ก็สวัสดียามเช้าด้วยหลายๆเพิ่งตื่นมาเมื่อวานเราไลฟ์สดเนาะเจอกันตัวเป็นๆวันนี้ก็จะมาพูดคลิปเหมือนเดิมหน้าตาดูท่านผู้ชมดิเพิ่งจะตื่นนอนก็สภาพนี้แหละแต่ชุดนอนเพิ่งตื่น <laughs> เพิ่งตื่นนอนจริงๆนะก็รีบมาทำคลิปเพราะว่าต้องมีงานแต่เช้าอีกแล้วนะช่วงนี้ก็ งานเยอะนะขยันหาเงินนะคะนี่รออยู่ <laughs> ใครเป็นเหมือนกันบ้างนะใครเป็นเหมือนกันบ้างนะอย่ารวยทางรัฐนะคะไม่มีใครรวยทางรัฐได้เนาะสำหรับแนวทางของวันนี้นะเริ่มต้นที่ลาวจำปาสักกันเลยค่ะชุดลาวนะคะอยู่ในลาวจำปาสักนะดูดีๆนะคะชอบแคปนะชอบแคปไว้ได้เลยสำหรับแนวทางวันที่7โอ้แป๊บเดียวเองอ่ะใกล้เข้าสู่ วันเด็กแห่งชาติอีกแล้วนะ สำหรับวันที่7ลาวจำปาสักนะคะได้เด่น0รอง9ค่ะท่านผู้ชมเน้น05รอง01 98กัน07 91 905 201 891ค่ะสำหรับแนวทางของ ลาวจำปาสักนะคะ แคปไปนะแคปไปนะ โอเคนะจบไปแล้วสำหรับลาวจำปาสักขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่ค่ะ บางครั้งก็อิจฉานะคะหลายๆท่านนะที่อยู่แบบภาคเหนือเนาะ หนูนี่จะบอกเลยว่าโอ้โห แม่เจ้าจังหวัดชลบุรีร้อนมากร้อนมากค่ะท่านผู้ชมดูดิทำงานผิวดำทำเมี่ยงเลยคือแบบ ไม่ได้ใส่เสื้อเนาะแขนยาวด้วยทำงานก็โอ้โหดำปิดปีเลยค่ะ สู้ๆนะทำงานอย่าเลิกงานไม่บ่นไม่บ่น ไม่ <laughs> บ่นนะทำงานกันอยู่2คนนะ อ่ะดูกันต่อเลยสำหรับแนวทางลาวสตาร์ ประจำวันที่7นะคะมกราคม2564ค่ะ เด่น1นะคะลาวสตาร์รอง2เด่น18รอง13 24กัน10 28 213 718และ924ค่ะสำหรับแนวทางของ ลาวสตาร์ค่ะ ยังไม่จบนะ เราจะมีต่อที่น้องเอ๋เรามาแล้วค่ะก่อนที่ขอกั้นกลางสักนิดนึงเขาบอกทุกรอยเท้าที่ก้าวเดินต้องเผชิญกับอุปสรรคนะคะและปัญหาทุกๆอย่างที่ได้มาต้องเดินหน้าไขว่คว้าด้วยตัวของเราเองนะคะอยากจะได้อะไรนะคะบางท่านบอกสมัยก่อนเนาะเขาบอกว่าเก็บหอมรอมริบนะคะทีละนิดทีละหน่อยนะคะอยากได้อะไรก็ซื้อเงินสดนะคะทุกวันนี้นะคะ หลายๆท่านเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนมุมมอง อยากจะซื้ออะไรนะคะต้องกู้ค่ะ <laughs> เพราะว่าอะไรอย่างน้อยมีของสิ่งใหญ่ๆไว้ก่อนนะคะอย่าเขาเรียกว่าอย่าใช้กู้เงินเกินตัวนะแบบนู่นนี่นั่นนะใช้กู้มาเกี่ยวกับ ซื้อบ้านซื้อรถนะเป็นของใหญ่ๆไว้ก่อนนะเพราะว่า กว่าเราจะเก็บเงินพวกนี้ได้โอ้ได้หลายปีมากๆเลยเราทำงานนะได้ระดับหนึ่งแล้ว1ปีแล้วสามารถกู้ได้แล้วก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นแบบแรงปลุกใจหลายๆท่านแบบไม่มีบ้านไม่มีรถหรือว่าหลายๆท่านทำงานไม่ได้สนใจกับเมืองที่เราอยู่หรอกเช่นเมืองชลบุรีเมืองหลวงที่เราอยู่ไม่สนใจใช่ไหมเก็บเงินส่งกลับบ้านนะที่เมืองนอกที่บ้านนอกของเราก็ได้ กลับต่างจังหวัดให้คุณพ่อคุณแม่ปลูกบ้านหลังใหญ่เบ้อเร่อเท่อใช่ไหมบางท่านทำงานที่นี่โอ้โหเป็นแค่แม่บ้านเองไปอยู่ที่นู่นโอ้โหรวยนะมีที่มีทางเป็น10ไร่20ไร่อยู่ที่เขาเก็บเนี่ยแหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ หนูก็เป็นคนหนึ่งที่สู้เหมือนกันนะคุณบูมไม่มีพ่อนะไม่มีแม่ส่วนเราเองก็แม่ก็มีภาระนะหลายๆอย่างนะไม่มีพ่อเหมือนกันสู้กันมา2คนนะคะ ค่อยๆเก็บทีนิดทีละหน่อยนะคะมาซื้อสร้างบ้านสร้างรถ ก่อนแรกบางท่านบอกว่าต้องมีบ้านก่อนไว้ซุกหัวนอนใช่ไหมแต่หนูอยากมีรถก่อนนะคะมีรถก่อนเพื่อที่จะหางานนะรถไปกับเราได้ทุกที่พาเราไปเที่ยวพาเราไปนู่นนี่นั่นนะเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ขับรถไปนะมีรถไปก่อนนะคะถ้าถามหนูว่าตอนนี้ควรมีอะไรไว้ก่อนควรมีรถไว้ก่อนอย่างน้อยรถมอเตอร์ไซค์รถใหญ่ก็ซื้อไว้ก่อนนะ ดูไว้ก่อน แล้วพอมีหน่อยนึงก็ค่อยมีบ้าน ดีไหมคะวันนี้ก็มีแรงบันดาลใจแล้วก็คำคิดแง่คำคมนะหลายๆท่านไม่เหมือนกันคนเราเกิดมาในครอบครัวไม่เหมือนกันนะอย่าเอาตัวเองมาไปเทียบคนอื่นแล้วก็อย่าเอาคนอื่นมาเทียบกับตัวเองนะอย่าเอาบรรทัดฐานของตัวเองมาเทียบกับคนอื่นเหมือนกันนะบางท่านบอกว่าหนูสอนหรือเปล่าไม่ได้สอนเราแค่แบบให้มุมมองความคิดเพราะบางท่านไม่มีเพื่อนคุยหนูเป็นอีกหนึ่งคนที่พูดแล้วก็พูดคุยกันได้นะน้องเอ๋เนาะก็อย่างที่บอกเลยกลับมาเหมือนเดิมนะกลับมาพูดเหมือนเดิมอีกแล้วนะพูดคุยกันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือรักเหมือนเดิมรักท่านผู้ชมที่รับชมหนูเนี่ย 3-4 พัน 5,000 6,000 คนเนี่ยขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงขอให้รวยๆนะคะยังไม่จบนะ ยังมีน้องเอ๋ลาวมาแล้วนะคะชุดนี้ก็ลาวพัฒนาชุดลาวมาแล้วที่สำคัญสนับสนุนสลากกินแบ่งของเรากันด้วยนะคะเล่นยังไงให้ได้ถอนอย่าไปเชื่อมั่นหนูมากนะให้เชื่อพี่ๆไว้นะเชื่อหนูแค่ 10% พอที่เหลือ 90% พี่ล้วนๆนะจงเชื่อมั่นในตัวเองให้เยอะๆนะคะไม่มีใครเล่นเลยหวยแล้วรวยนะคะท่านผู้ชมคะหนูยังต้องทำงานเลยนะ อ่ะดูกันต่อเลยค่ะสำหรับแนวทางวันที่ 7 มกราคม 2565 นะคะได้เด่น0รอง 9 ค่ะเน้น 05 รอง 0898 นะคะการ 0291 905 891 และ 298 ค่ะสำหรับแนวทางของน้องเอ๋ลาวมาแล้วจ้า แคปไว้ได้นะคะสำหรับชุดนี้นะชอบตามเลยไม่ชอบผ่านได้เลยบางท่านบอกโหน้องเอ๋เร็วมาก บางท่านบอกโหน้องเอ๋เร็ว เร็วมากนะบางท่านป้าก็แก่แล้วจดไม่ทันบางท่านบอกว่า แคปเร็วเกินไปป้าแคปกำลังหาที่แคปอยู่น้องเอจบแล้วนะต้องขออภัยด้วยนะก็พยายามทำเต็มที่นะทุกการแนวทางเราทำเต็มที่ไม่มีใครมาเล่นๆคิดเองคำนวณเองนะ มาจากแบบมันสมองเราล้วนๆไม่เคยแบบไปก๊อปปี้ใครหรือว่าไปดูเลขใครว่าคนนี้ดังคนนี้แม่นแล้วเอามาเป็นของตัวเองไม่เคยทำนะคะจากวันแรกจนวันนี้เราพัฒนาของเรามาเรื่อยๆพัฒนาสูตรปรับสูตรนะคะโอเควันนี้ได้จบลงไปแล้วไม่ว่าจะเป็นลาวสตาร์ลาวจำปาสักแล้วก็น้องเอ๋ลาวมาแล้วขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วรับชมอีกแนวทางหนึ่งคือแนวทางของฮานอยรวมมิตรนะคะสวัสดีค่ะ